สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Mickyking Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะพามาลุยกิจกรรม New Year Tournament นะครับ ที่จะมีให้เราเลือกทีมสโมสรทั้งหมด 6 ทีมนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มีในช่องนี้แหละครับ กิจกรรมมีเวลาจำกัดนะครับผม มีทั้งหมด 6 ทีมนะครับ ที่เห็นคร่าวๆก็เป็นแมนยูนะครับ แล้วก็เชลซี นาโปลี แอตเลติโกมาดริด โมนาโก แล้วก็เบนฟิก้าครับผม ส่วนผมจะเลือกเป็นแมนยูไนเต็ดนะครับ ครับ เกมแรกของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ชนะ 5 ชนะ 7 ชนะ 9 นะครับ ก็รับรางวัลตามที่มันล็อกไว้เลยนะครับผม โอเคครับ ครั้งแรกครับ เราก็จะเจอกับเชลซีนะครับ สิ่งที่กังวลนะครับในการเล่นเกี่ยวกับพวกแมตช์ออนไลน์ที่ให้เลือกทีมนี่ก็คือสีเสื้อนะครับ เพราะว่าอาจจะเหมือนกันครับ สีเสื้อเหมือนกันนี่คือมองยากมากนะครับ อย่างขาวก็ขาวโพลนทั้งสองฝั่งก็ไม่รู้จะยิงอะไรนี่แหละครับ คือข้อที่เราต้องกังวลแล้วก็คิดไว้นะครับ ว่าถ้าเจออันนี้ครับ อย่างเกมแรกครับ เขาก็ยอมแพ้ไปนะครับ 3-0 เราก็มาต่อเกมที่2กันเลยนะครับ หลักการเล่นง่ายๆนะครับ มันทีมที่มันให้เลือกมานะครับ เราก็พยายามมองว่าเราถนัดสไตล์การเล่นแบบไหนนะครับ เพราะว่า 6 ทีมที่ให้มาสไตล์การเล่นนี้แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราชอบรูปแบบไหน จะบุกจะตั้งรับจะสวนกลับ หรือว่าจะเล่นต่อบอลนะครับ 6 ทีมนะครับมีสไตล์การเล่นที่แบบว่าแตกต่างกันนะครับ ถ้าเรามองดีๆนะครับ จากระบบแผนการเล่นนะครับ เกม 2 แล้วก็ผ่านไปได้ครับ เกมที่ 3 ครับ เราพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับแอตเลติโกมาดริดนี้จะเป็นแผนหน้า 2 นะครับ เขาจะเน้นเป็นกองกลางนะครับ แผนการแท็กติกของทีมแอตเลติโกมาดริดค่อนข้างจะรับมือยากนะครับ จังหวะนี้เขาก็เสียบเราในเขตโทษครับ เราก็ได้ลูกจุดโทษไปนะครับ พอเมสซี่รับหน้าที่สังหารครับ นะครับ ใครที่ยังไม่ดูนะครับคลิปสอนยิงจุดโทษก็ไปดูได้เลยนะครับใน EP ก่อนนะครับ เกมนี้ก็เดือดจริงครับ ยิงกันไปยิงกันมานะครับ ผัดลุกผัดรับนะครับ สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ครับโดยสกอร์3-2ครับผม นะครับ3เกมนะครับก็วิน3เกมแล้ว เกมที่4เนี่ยครับที่ต้องเจอครับ เสื้อเหมือนกันครับ สีขาวเลยครับ นาโปลีก็สีขาวนะครับเราก็สีขาว คือต้อง สุ่มมั่วไปครับว่าเราจ่ายบอลไปเราจะเจอกองหน้าเราหรือเปล่า เกมนี้ก็ จบด้วยการที่เราแพ้เข้าไปนะครับ3-2นี่ครับแพ้ได้ พูดง่ายๆแพ้3ครั้งคือเริ่มใหม่นะครับแต่ว่าข้อดีของกิจกรรมนี้สามารถซื้อเล่นได้เรื่อยๆนะครับตราบเท่าที่เวลายังมีนะครับ คุณสามารถที่จะซื้อครับใช้290ซื้อได้เลยถ้า วิน9ครั้งมาก็ได้รับ10เท่าไปเลยครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ 2,900 ครับบวกด้วยเอเจนต์นักเตะนะครับเราสามารถเซ็นสัญญานักเตะนะครับระดับทองนะครับระดับ Legendary เลยครับ80 up นะครับ ไปลุ้นตัว top ๆได้เลยครับ ครับเกมนี้ก็ พอเล่นได้เลยนะครับ ไม่ตึงมือจนเกินไปครับ สกอร์ค่อนข้างจะขาด ก็น่าจะผ่านไปได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ บางทีก็ไปเจอพวกทีมระดับล้านอัพนะครับก็ค่อนข้างตึงเล่นยาก เอาละครับ4เกมครับวินผ่านไปนะครับ อยากให้มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครับเพราะว่ากิจกรรมมันเขาก็แจกนะครับช่วง ท้ายช่วงต้นปีนะครับแบบ ไม่เสียหายอะไรครับทองเล็กน้อยครับแรกครับเราก็เล่นไปเรื่อยคิดซะว่าเล่น เจอหมดออนไลน์นะครับได้เจอกับคนครับว่าได้รู้ว่าแท็กติกการเล่น ในยุคใหม่ๆนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับเราก็จะได้เห็นการเล่นของคู่ต่อสู้ด้วยเขามีแท็กติกการเล่นแบบไหนครับอย่างเกมนี้เราก็แพ้ไปนะครับด้วยเหตุผลทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งอะไรด้วยผมก็เลยหลุดไปกลางเกม ครับก็มาต่อเกมต่อไปเลยครับ นี่ครับเราก็ได้ลูกจุดโทษก่อนครับ เสียบลงในเขตโทษนะครับ จังหวะนี้ผมยิงใกล้ประตูไปหน่อยนะครับก็เลยยื่นขามาทันครับ เสียดายเลยครับแต่ก็มาแก้มือได้ครับ นะครับ ก็เป็นประตูที่2จากอองโทนี่มัตยาวครับ การจัดตำแหน่งนักเตะก็มีผลสำคัญนะครับเพราะว่าเกมมันเป็นเกมต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราให้ลงเล่นตลอดพลังงานอาจจะหมดได้ ก็พยายามจัดสรรดีนะครับก็วิน5ครั้งเราก็จะได้รับรางวัลเลยนะครับรางวัลเขาก็จะให้เราทันทีเลย อีก2เกมครับจะปลดล็อกรางวัลขั้น2 ขั้น 2 ก็จะเป็นโค้ดเอาไว้อัพนักเตะนะครับ สีฟ้านะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ สีฟ้านี่เท่ากับการย่อยการ์ดทองเลยนะครับ ได้เอเจนต์ ได้โค้ดนักเตะเอาไว้อัพ นักเตะของเรานะครับ ครับอย่างเกมนี้ก็ ดูเหมือนจะผ่านไปได้นะครับ จังหวะนี้เขาเซฟถูกทางครับ เอาละครับก็เสมอไปนะครับ ดูเด็ดเผ็ดมันครับแพ้ชนะเสมอครับ ปะปนกันไปครับ พักหลังๆเริ่มเล่นยากครับเพราะว่าเฉลี่ยนักเตะลง นี่ลำบากมากครับ เอามาแทนก็แทนกันแบบได้ไม่สมบูรณ์ครับก็ต้องฝืนๆให้แทนครับ อย่างเกมนี้เราก็ชนะไปได้ครับ ตอนนี้6วินแล้วครับ ชนะอีก1วินก็เราก็จะปลดล็อกรางวัลขั้นที่2แล้วนะครับสำหรับเหรียญเงินนะครับ และจุดที่มีความเสี่ยงอีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นนักเตะของเราครับถ้าเราเล่นไปนะครับเจอบางทีมเขาเสียบแหลกเลยนะครับนักเตะก็เจ็บกันระเนระนาดอันนี้คือแบบโอ้โห ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเลยนะครับถ้าใครมีเพชรเยอะหน่อยตุนไว้หน่อยก็ได้เปรียบครับ แต่ถ้าบางคนไม่มีก็เจ็บครับส่วนใหญ่จะเป็นกองหน้าเราเนี่ยครับที่โดนเสียบ ก็พยายามครับเล่นดีๆครับ เทคนิคก็เคาะไปเลยนะครับ7วินครับ อีก2วินครับผมเราก็จะปลดล็อกรางวัลระดับเหรียญทองนะครับ ระดับชนะเลิศนะครับ แต่เส้นทางไม่ง่ายนะครับข้อจำกัดด้วยว่าเราก็ แพ้ไม่ได้ ถ้ายิ่งแพ้2ครั้งนะครับเราเหลือโอกาสครั้งเดียวนี่ไฟลนตูดเลยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเคาะไปเคาะไปเคาะไปนะครับตามสไตล์ครับคนเล่นเคาะก็เคาะคนเล่นแทงก็แทง คนเล่นโยนข้ามหัวก็เล่นโยนข้ามหัวครับ สไตล์ใครสไตล์ท่านครับ เอาละครับเราก็เหลือเป็นเกมสุดท้ายครับ แต่ก็จะปิดซีรีส์นี้ได้แล้วครับ นะครับก็พบแมนยูด้วยกันครับ แต่ระดับเขาคงจะตึงมือเอาเรื่องเลยครับ250กว่าถ้วยนะครับผมก็โดนยิงไปก่อนโดนยิงโดนนำไปก่อนครับ แล้วก็มาตามตีเสมอครับ